ขนมไมโครโฟนมากินกัน เป็นขนมแบบนี้อุ้ยสีสันสวยงาม นี่เป็นลูกกวาดสีสีอุ้ยสีน่ากิน จามิก้าแซะ น่ารัก มากินกันเลย ว้าวสีน่ากิน อืม มีสีส้ม อู้สีสวย มากินช็อกโกแลตตีมน้องหมีเนยบุกเซเว่นกัน น้องหมีเนยพร้อมรับออเดอร์แล้วค่ะรับอะไรดีคะ ว้าว น้องหมีเนยมาเสิร์ฟกาแฟแล้วค่ะทุกคน หมีเนยเดลิเวอรี่มาแล้วจ้ามีใครรับอะไรบ้างนะ มากินมาร์ชเมลโล่กัน มาร์ชเมลโล่ rainbow อุ้ย rainbow น่ารักอ่ะ ว้าวมายูนิคอร์นน่ารักมากๆเลยอ่ะ อืม อู้ลูกคัพเค้กน่ารักอ่ะดูดิ อืม ชิคชิคกัมมี่ปอกเปลือกสีน่ารักมากเลยดูสิเป็นลูกไข่ไข่ เป็นลูกทรงไข่ไก่ปอกเปลือกได้ด้วยนะมาลองแกะกินกัน หรือจะลองกินทั้งลูกก็ได้นะคะ อร่อยหอม มากินธีมสีแดงกัน ปีโป้สีแดง ปีโป้สีแดงกินกัน candy ลาบูบูอุ้ยน่ารักมากินกัน อืม อืม อืมอร่อย กัมมี่โคล่าอู้มากินกัน ซองน่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารัก อืมอร่อย อมยิ้มกุหลาบสีแดงอู้ แกะกินกันเลย นี่น่ารักมากเลยอ่ะกินแล้วนะ อืมอร่อย มากินเซตอมยิ้มกัน เมโลดี้ป๊อปสีแดงและสีม่วงอู้น่ากินเป็นอมยิ้มที่เป่าได้ด้วยนะ ข้างนี้เป็นรสสตรอเบอรี่ อืมหอมอร่อย มากินรสองุ่นกัน อืมหอมอร่อย อมยิ้มการ์ตูนรูปดิสนีย์อู้น่ากินสีสันสวยงาม อู้เป็นลายสายรุ้งสวยมากเลยอะสีสันสดใส อู้มากินกัน หวานหวาน หวาน อืม